คือปลาต้มแล้ว
อืม
ตำเรียบร้อยตำเครื่องใส่ในนี่เรียบร้อยเลย
อ๋อ
เวลาเฮาเฮ็ด
มีเครื่อง มีพริกบ่มีกระชาย
มีพริก มีหอมหัวแดง กับเนื้อปลา พริกหอมหัวแดงเนื้อปลาตำละเอียดเรียบร้อยแล้ว
มองไปฟังญี่ปุ่นดูมันได้ยินเสียงมันบ่
วันนี้เขาจะเอาลงเนี่ยพี่น้องวันนี้เบิ่งเด้อ เราจะเอาลงคั่ว โอ้ย มันจะลงจังซี่เลย
มันไม่ได้เปิดไมค์ มันไม่ได้ยิน
เอาลงจังซี่เลย
ใช่ไหมได้ยินบ่
เงืดเร็ว
เออพูดได้เพิ่งได้ยินมันไม่ได้เปิดไมค์เมื่อกี้
เห็นปะ ลงเลย ม้วนตรงเยงออกไป
มาเอามาบ่เนี่ย
เราจะลวนขัวก่อน ขัวให้มันหอม ขัว ให้มันหอมก่อน
หอม
สูตรยายอ้อ สูตรยายอ้อแล้วนี่ มันหอมจักหน่อยก่อนพูดบัวบัวก่อน นี่สูตรพิเศษ เฮ็ดขนมจีนเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาลาวบ้านเฮานี่ สิแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับหยังฮู้บ่ เพราะว่ามันต้องได้ใส่ปลาแดก ปลาแดกปลาร้านี่ คันปลาร้าแซ่บปลาแดกแซ่บนี่ เรียบร้อยเลยความแซ่บบ่ต้องไปปรุงหยังหลาย นะ ไป ให้กินมันหอม หัวสิแล้วพี่น้อง บัวบัวบัววันนี้สาใจ เตาใหญ่กระทะใหญ่ ใส่กระทะเลยบ่ต้องใส่หม้อ เริ่มเฮ็ด
หอมมากเลย
หอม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  หอมหอมหอม หอมหอมหอม
มีรูปมือละ
คือลูกมือ
เอาอะไรอีก ขัวกันบ่
หัวกันลูก ให้กินมันหอม กดบัวบัวบัวสิเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้สิเอาน้ำใส่ เด้อ เป็นขั้นตอนของน้ำเฮ็ดง่ายง่ายน้ำยาลาวน้ำยาบ้านเฮานี่เฮ็ดง่ายมาก มากมายจ่ายก็ง่าย
บ้านท้องกินตลอดมากกินเฮ็ดกินตลอด
อาทิ รอเดือด รอมันเดือด
นั่งรอก็ได้นะ
เราจะ ลงปลาร้าใส่ปลาแดกเขา ปลาแดกต้มเอง เนี่ยมันหม้อใหญ่ โอเค เดี๋ยว คน โอเค แบบนี้สิลงอันนี้เด้พี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
แล้วก็ขิง
หัวกระชาย
เอาหัวกระซ้ายมาเป็นขิง
มันเป็นขิงเด้ลูก ไอ้ตาแม่เฮ็ดไห้มันเฮ็ดบ่เป็นเด้ไอ้ตาแม่เฮ็ดไห้ว่าขิงเป็นหัวกระชายแล้วบัดนี้ลงไปเลย นี่แม่สิลงหยังว่าติ มีเลือด มีตีนไก่ มีลูกชิ้น คือพวกนี้เฮ็ดต้มสุกมาเรียบร้อยแล้ว จะลงเลยนะคะ ชึบ
บัวมันลงไป
บัวลงไปเบิ่งได้อพี่น้องเฮ็ดเลี้ยงหมู่บ้านอีกแล้วผู้ขา
<laughs>
เป็นได รอบัดนี้ เราฟดแล้วซิม คือทุกอย่างมันสุกมาเรียบร้อยเบิดแล้ว
หอมมาก
เด็ดเลยบัดนี้ รอสุก รสชาติได้แล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเจ้าของนี่ล่ะ พอไม่ได้ปรุงอย่างหลายเลย เพราะว่า มันนัวอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้เติมน้ำปลาไม่ได้เติมชูรสไม่ได้เติมอหย่างพ่ออันนี้ใส่แต่น้ำปลาแดกเด้อใส่แต่น้ำปลาร้าเจ้าของลงไปปรุง ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่ม ตำบักฮวงนะพี่น้อง เจ้าใส่ปลาร้าก้อนเจ้าค่อยไปเติมน้ำปลาที่หลังให้เจ้าเสียมเบิง เจ้าสิบ่ถามหาน้ำปลา เพราะว่า ปลาแดกที่เอามาเฮ็ดส่วนประกอบส่วนผสมนี่คือเฮาหมักเองเฮาเฮ็ดเอง เฮาหมักปลาแดกข้ามปี2 ปีแล้วเฮาค่อยเอามาต้มเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ได้ไปซื้อมาเลยหน้าปลานี่เฮ็ดไว้ เฮ็ดปลาแดกไว้ หน้าปลาอยู่นะเฮ็ดปลาแดกไว้ มันนัว นัวลึกกินแบบบ่คิดนะ เพราะว่าเฮาฮู้ว่าเฮาเฮ็ด เฮาใส่หยังแหน่ ส่วนผสมอีหยังแหน่ กินแบบบ่ต้องคิด ค่ะพี่น้อง
ฉันหา ไอ้หลังของฉันก่อน
แบบบ่คิด มันคืออิหยัง ผู้ใดเฮ็ดกินบ่ยาก พริกข่าตะไคร้ หัวกระชายใบมะกรูด ตำต้มปลาตำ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  ถิ่มลงหม้อตำใส่น้ำ เหยาะลงไปเลยเทแล้วพวกเจ้าซิมเอาเด้ ว่าพวกเจ้ามัก นัวส่ำใด แต่ปริมาณที่เจ้าของเฮ็ด เทบึ้มลงไปแซ่บ แบบว่าต้องขึ้น
มานะพี่ฝนอยากกินแบบบ้านๆของเรา
บ้านๆครับมา
น่ากินน่าอร่อย
กินแบบว่าต้องคือเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าพวกเจ้ามากินน้ำข่อยผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาเด้อ กินแบบว่าต้องคือ
ตัวตามาโป่งอันนี้ออกคืนนะ ไม่น่าเสียหมด
มากกว่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้ว มาเด้อมาเด้อ แซ่บบ่ล่ะ
อร่อยเวอร์แซ่บ อยากใส่มืออยู่แต่มันร้อน
ฮ้อน มันไม่ทันได้ มันฮ้อนอยู่เนาะอายจวนๆเนาะ ปรุงไม่ยากพี่น้อง ปรุงไม่ยากเขากินเลย เป็นลูกน้ำปลาแดก เป็นลูกน้ำปลาแดกอย่างเดียวแซ่บบ่แซ่บ ต้องปรุงยังไง น้ำปลาแดกน้ำปลาร้า ไอ้อีสานเต็มโตคือน้ำปลาแดก แซ่บแซ่บว่าแซ่บอยู่น้ำกับน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อน้ำยาขนมจีน ลาวตีนไก่
น้ำมันผิดป่ะ
ข่อยเฮ็ดเด้อว่าแม่นแม่อ้อเฮ็ด
นี่ปล่อยเฮ็ด แล้วปล่อยมันเฮ็ด
ค่อยทำเอง ไม่ได้โกหก แต่พูดปกซื่อ
พี่น้องมือได้บัดเนี่ย ไม่กินตีนก็นะ
ๆเอามาซ้นแก้ว ฮะ
ก็หอดแก้วเลย ก็หอดตีน เล็บมือนาง ตีนไก่ว่าแม่นเล็บมือนางเขาเอิ้นตีนไก่นะ เอาพี่น้องมา
นัวเวอร์
ครับ บักทั่วปี ตัวอีว่า ฮ้อนเนาะเอามือลงมาหันได้ ฮ้อน